ชาวเน็ตชี้จุดกันมารีที่รักเป็นขมเพราะจากสาเหตุนี้ค่ะ หลังจากที่แฟนเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดออกมาโพสต์ข้อความปริศนาว่า ระหว่างนั่งจกส้มตำอยู่ๆอีเมลก็โผล่ขึ้นมาว่า ฝ่ายหญิงเขาจับผิดฝ่ายชายว่าไปเม้นแซวชะนีอื่น เกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยเซนส์มันแรงก็เกิดการทะเลาะกันยกใหญ่จ้า ด้วยความที่ครอบครัวไม่ปลื้มนางเอกอยู่แล้วก็บอกให้เลิกกันไป เพราะว่าสามวันดีสี่วันไข้มาตลอด จนคนนั้นก็เริ่มเอื้อม ตอนนี้นางเอกก็เคลียร์ตัวเองแล้วแหละ ในขณะที่ฝ่ายชายกลับไม่เคลียร์ไม่มาพูดคุยอะไรเลย มันเลยคาราคาซังแบบนี้ จริงๆก็เลิกแหละ แค่รอฝ่ายชายเขา confirm เพราะเห็นว่าครอบครัวเชียร์ให้คบกับผู้หญิงอื่นอีกคน สวยไหมหรอ ก็น่ารักดีแหละ มีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง ก็เห็นช่วยกันโปรโมทอยู่นะ ปลออย่าปักใจเชื่อที่อีเมลรำพึงรำพัน อีเมลอาจจะอิจฉาเฉยๆ แต่แต่ว่าในเรื่องความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะจ๊ะ ถ้าคบกันแล้วมันไม่มีความสุขก็เลิกกัน ถูกแล้วอาจไม่เกี่ยวกับคนอื่นก็เป็นได้ ซึ่งคอมเมนต์จากชาวเน็ตต่างคอมเมนต์แสดงความเห็นว่า เป็นคู่ของนักร้องหนุ่มกันเดอะสตาร์กับนางเอกสาวสวยมารีเบนเนอร์หรือเปล่า ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานากันไปค่ะ ท้ายสุดแล้วจะเป็นยังไงนั้นก็ต้องรอหนุ่มกันเขามาเคลียร์อีกทีหนึ่งค่ะ